โอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวโหมดกลับหัวเหมือนเดิมครับโหมดกลับด้าน map ไม่ใช่กลับหัวกลับด้าน ครั้งก่อนมันจะเป็น Dragon Mini Boost คือกดดิฟนิดเดียวได้ boost แต่ครั้งนี้มันย่อส่วนรถเว้ย รถยนต์เราเนี่ยมันย่อส่วนลง ทางตัวเราด้วย ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวครั้งนี้เราจะไปพร้อมกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เลย อ่านี่ กดเข้าเหมือนเดิมครับเนี่ยครับแล้วก็ล่างขวา นี่ครับ ครั้งที่แล้วมันเป็น Dragon Mini Boost ครับ ครั้งนี้มันเปลี่ยนเป็นอ่า นาโนอะไรวะ อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะ ลองกดเล่นดูดีกว่า กดเป็น โหมด Racing อ่าเราจะเอาเป็นทวินเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงใหม่ จริงๆจริงๆผมจะทำคลิปตอนวันเสาร์ละ แต่ ติดเล่น Among Us ไปหน่อย ช่วงนี้ติด Among Us ผมเลยเอาเวลาเล่น Among Among มา Among Us วันเนี้ยมาทำคลิป ช่วงสี่โมงห้าโมงเนี่ยจะเล่น Among Us เอาเวลามาทำคลิปละ เพิ่งผมเพิ่งสอบเสร็จด้วยเมื่อ สองสามสามสี่วันที่แล้ว สอบช้ามาก สแนปไม่ได้ รถโคตรเล็กเลย ดิฟซ้าย คือผมยังงงแมปอยู่เลยตอนเนี้ย งงไม่หาย โอเคทางซ้าย โอ้โห ทาง มันดูไม่คุ้นตามากทาง โอ้ โอเค เหมือนไม่ค่อยเจอโหดเท่าไหร่นะตอนเนี้ย คันเล็กไม่ชินเลยว่ะ ผมมองไม่เห็นรถตอนเนี้ย ผมวิ่งไป เฮ้ย ทาง โอ้โห คือกะไม่ถูกจริงๆเลยเพราะว่ามัน ผมอยากให้ผมอยากให้แบบโหมดตัวเล็กมันมีแบบปกติ ผมอยากรู้ว่าเป็นไง แบบว่าด้านนี้ผมเล่นไม่ไหว โอ้ตอนนี้ดาราคอนเกตว่ะ เสียงรถอีกแล้ว อนาคอนเกต ก็ผมก็พอจำจำทางได้นิดหน่อยนะ ผมอยากลองให้โหมดตัวเล็กมันมีแบบโหมดธรรมดา อันนี้คือคันมันเล็กเกินจนผมมองไม่ค่อยเห็นรถว่ะ เหมือนขับแบบไร้วิญญาณ ไร้ร่าง มีเหมือนขับรถวิญญาณไร้ร่าง โอ้ยังจะชนกันอีก เดี๋ยวซ้ายไปครับ อืม โอเค โอ้โหแรงแรงแรง โอ้คันเล็กยังชนได้อีก โอ้โห โหแรงแรงตอนลอยมันแรงที่หายเลย ลอยจะโคตรไกล เหมือนมันไม่ตึงเท่าอาทิตย์ที่แล้วเลยว่ะอาทิตย์ที่แล้วตึงมาก โอเคผมรถคันใหญ่ๆคันใหญ่ๆผมว่าน่าจะเป็นอันน่ะสกายซาโดสตาร์เอออ่าสกายซาโดกับแมมมอสนี่แหละคันใหญ่ ริโมล่าก็ ก็ใหญ่นิดนึง บางคันดูข้างนอกมันใหญ่พอเล่นจริงๆมันเล็กว่ะ แต่มีไอ้แต่รถนี้มันใหญ่จริง ยังกับมี โอ้โหรถม่วงก็มา เฮ้ยเดี๋ยวตาหน้าลอง ufo ดีไหม ufo คันเล็กจะเป็นไง เฮ้ย มองเห็นได้ชัดขึ้นอยู่ ด่านนี้เล่นไงวะ ธรรมดาผมก็เล่นไม่เป็นแล้วยิ่งกับหัวเนี่ยผมยิ่งงง ไอ้ด่านเนี้ย เอ้า ข้างหน้าเป็นอีควอไลเซอร์ ที่ธรรมดาผมก็เกือบจะจำทางไม่ได้แล้ว โอ้โหด่าน มาดากัสการ์ มิลเลอร์ โอ้ ชื่อก๊อต คิดว่าเจอวีเคก๊อต ไม่น่าใช่ แล้วยูโอไปแล้ว โอ้โห มีไฟอยู่ใต้รถด้วย โห โคตรแรง ตอนกดเนี่ย ตอนกดสี่ห้าองศาโคตรแรง ตายแล้วผมไม่มีเนโต ได้ปะวะ โดนแซงครับผม เอ้า ได้ที่หนึ่งได้ไงวะ รถเขาก็มาเร็วกว่าเมื่อกี้ งงเลย
ไปข้าวด้วยเด้อ เออพี่ดิวทำตัวมา ไปแบกข้าวด้วยเด้อ เอาไป เพราะว่ารถเกี่ยวมาเกี่ยวอยู่ที่บ้านไปแบก บ้านเรา
ไม่ได้เก่งไม่เอา